ปี๊บกับ
อ่า
เคยปลา
อ่าเนี่ย
เคยกุ้งผสมกันเลยต้ม นะต้มให้น้ำ
อ๋อน้ำตาลปี๊บ
เคี่ยว
เคยปลาเคยกุ้งสัดส่วนแต่ใดๆคะ
ค่ะ ถ้าว่าตำบางทีมันตำหมาก
อ่าอ่า
เวลาตำข้าวตลาดมันต้องตำหมากค่ะ
อ่ามันมันบอกบอกสู้ติดติดปลาทำอยู่มัน
ที่ทำประจำมันอาจจะทำประจำสักอะไรได้ประมาณประมาณกี่ขีดถึงโลสามขีด
ทำประจำมัน ประมาณประมาณหม้อแต่ใด
กะเคยกุ้งโลเคยปลาก็โลนะ
เคยกุ้งหนึ่งกิโลเคยปลาหนึ่งกิโล
น้ำตาลทรายร่องโล
ตาลทราย
น้ำตาลปี๊บจ้อง
ตาลทราย
น้ำตาลน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บ
โล น้ำตาลปี๊บกะจ้องค่ะ
น้ำตาลปี๊บด้วยน้ำตาลทรายด้วยค่ะ
อ๋อน้ำตาลปี๊บใส่ไหนคะ
อย่างละสองสอง
จ้องโล
สองโลค่ะ
ใส่ใส่กับซอง
ค่ะ
ตึงปี๊บอะ
ปี๊บกะจ้อง
สอง อ่า
เอาผสมกันตึงเคี่ยวนั่น
ตึงตึงเคยเคยเคยโลนึง
ค่ะ
เคยอย่างละโล
อ่า
ค่ะตึงอันนี้ส่วนผสมตึงตีเนี่ยใส่ใส่น้ำ
เคี่ยวนั่นเคี่ยวเคี่ยวปอกปอกมันสูงตึงเอามากรอง
ใส่น้ำแต่ใดๆค่ะใส่น้ำ
น้ำพอจุ่มเนี่ยค่ะ
อ๋อใส่ปอบปอจุ่ม
เอาเล่งตื้อตื้อมาอีกอ๋ออ๋อตื่นเต้นอ๋อพอชม
เออปอจุ่ม อ๋อปอจุ่ม
เข้าใจไหมครับพอชมอ่า
พอจุ่ม
พอจม
พอชมนะ
พอจมพอจมมือตลาดจะได้
พอชมพรุ่งพริ้งพรุ่งพริ้งเออพอชม
ตึงกับเอามากรองค่ะ
แล้วก็กุเลกุเล อ๋อมากรอง
ค่ะมากรองไอ้ตึงไอ้เอามา
อ๋อ
โตกตองโตกตองแกเล่นมาได้โตกตอง
กรองค่ะ ตึงกับเอามาเคี่ยวกับน้ำตาลทีหลัง
พอจมมันปริมปริมไหมนะ
เปิดไปเลย
ค่ะ